หลายวันแล้วแดดออก วันนี้แดดออก บรรยากาศดีดี สมศรีก็ไปซื้อของกิ๋นนะมะ <laughs> ไปร้านแขกเนาะ ไปซื้อผัก ไปซื้อหอมปงหอมป้อมสักอย่างสองอย่าง อันนี้ถ่ายบรรยากาศข้างทางก็พอนะเจ้า วันนี้แดดออก มันก็จะประมาณนี้เนาะ วิวข้างทางก็แล้วกัน สองข้างทาง สมศรีก็เป็นหวัดหายตั้งวันนี้ ไปซื้อของกิ๋นแล้วกะ ได้ไปร้านไทยเนาะ ไปร้านแขก เสร็จแล้วก็จะไปเอาจักรยานเนาะ จักรยานเปิ้นซ่อมเสร็จแล้ว อันนี้ไปถึงร้านแขกแล้ว นี่ร้านแขกเจ้า มีทุกอย่าง เดี๋ยวสมศรีจะถ่ายให้ผ่อนะ <laughs> มีทุกอย่างแต๊ๆ นะ มีแผวมัน อันนี้มัน มันบ้านเฮาหั้นนะ โลนึ่ง โลละสามร้อยห้าสิบเจ้า สามร้อยห้าสิบบาท ก็มีผลไม้เต็มหมด จะกิ๋นหยังมีทุกอย่าง อันนี้ส้มเลือดเนี่ย ที่สมศรีกิ๋นตะวานเนาะ หันหนอนแน่ เดินไปผ่อหนอนแน่ ว่าจะซื้อสักโลมันสุก บีบแก่นใดกำสุก แก่นใดกำสุก ขอโทษด้วยนะเจ้า เป๋นหวัด มันหายกำเตื้อสมศรีอะ โอ้ย เสร็จแล้วกะ อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่กะโลละสามร้อยห้าสิบเหมือนกั๋นเจ้า ก็มีเหมือนกั๋นนะ มีลิ้นจี่ อันนี้มะละกอ ผลไม้นัก ร้านแขกอะ มีทุกอย่าง สตรอเบอรี่เจ้า อันนี้ก็ผลไม้ทั้งนั้นนะ แก้วมังกรอะหยัง เออ อะหยังก่อนนะ เออ สะปะสะเปด บอกบ่ถูก ทับทงทับทิม อันนี้มะนาว เป๋นหวัด สุมาเต๊อะนะเจ้า อันนี้บ่ฮู้ว่าผักอะหยัง เหมือนดอกบัวเนาะ พริกงามงาม น่าจะเอาไปตำน้ำพริกเนาะ หรือเอาไปเผากับ เผา เอาไปปิ้งกิ๋นกับป๋าเผา น่าจะลำเนาะ <laughs> สมศรีก็คิดสะปะสะเปด <laughs> อันนี้ผักจี มีกู้อย่างอะนะ บางคนถามสมศรีมันมีหยังขาย มีทุกอย่างเจ้า ฝรั่งก็กิ๋นนะ คนแขก คนอะหยังอี้นะ เพราะเดนมาร์กมันมีหลายชนชาติเนาะ นี่ผักเผือก สะระนงสะระแหน่ หันปะ สะระแหน่ก็งาม อันนี้หอมป้อม ซื้อหอมป้อมสักกำ อันนี้เห็ดนางฟ้าเจ้า โลละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เป็นกล่องก็มีกล่องละเจ็ดสิบห้าบาท สามร้อยห้าสิบบาทนะโลหนึ่ง กล่องหนึ่งที่สมสี่แกมก็คือเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้มันห้านาทีเจ้า เอามาเชื่อมหรือว่าเอามาทำขนม ร้านแขกมันต้องมีขายกูอย่าง อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยกระเจี๊ยบอีกอะ บ้านเฮาเป็นห้องอะไรเนี่ยอันนี้พริกหนุ่มเจ้า งามงามพริกหนุ่มไหม ซื้อไปตำน้ำพริก อันนี้ขมิ้น ขี้มิ้น บ้านเรา อันนี้ตะไคร้ มันก็มีขายกูอย่าง ฝรั่งมันก็กิน ไทยคือพอนะ หัวไชเท้า หัวเล็กหัวน้อยเขาก็มีขาย อันนี้ปลาปลาเนี่ยปลาซิว อืม ปลาซิวก็มีขายมาตัวใหญ่ๆได้เปิดได้พอนะ นี่เจ้าปลาซิวตัวใหญ่นะแต่มันแช่แข็ง ถุงนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท ก็มีปลานงปลานิลปลาอย่างทุกอย่างมันเป็นแช่แข็งเนาะปลาทงปลาทูแช่แข็งเจ้า เซ็กจากร้านแขก
มาเอาจักรยานนะคะ จักรยานมาขายดีดีผมมีคนมาซื้อ เนี่ย คันละสามหมื่นจักรยานธรรมดาอันนี้มาสลอง
ร้านจักรยานก็มีจักรยานทั้งนั้นเนาะ คันนี้ก็สามหมื่น จักรยานธรรมดาน่ะแพงแพงจักรยานตีเนี้ย มีไฟฟงไฟฟ้านะกันหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่น บ้านเหมือนใจจักรยานน่ะเนาะมันก็เลยแปลง เยอะเยอะจักรยานทั้งนั้น อันนี้รุ่นเดียวกับสมศรีอะแต่ก่อนสมศรีซื้อ เก้าหมื่นตอนนี้มันแสนแต่แดนนี่แสนสอง จักรยานยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ มันแปลงขึ้นนะจักรยานนะ หนึ่งเมื่อหนึ่งแปลง ถ้าใหม่ๆมันจะออกมาใหม่มันจะแปลง ถ้าอยู่ไปเมินๆมันจะแปลง กระปันเหมือนกันนั่นนะอีจะตายทั้งโม ก็ยังแปลงอยู่ ถ่ายให้พอ อันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะไม่มีแบตเตอรี่แต่ต้องปั่นนะ จักรยานไฟฟ้ามันกันละแสนปลายแสนปลาย แสนปลายบ้านเฮานะ อะสู้รถเคียงได้สองกันนะ <laughs> เดี๋ยวคนจะถามว่าบ้านนี่เปิ้นขี่รถเขียงก็ขี่เจ้า แต่รถเขียงมันมีที่ซ่อม ที่ซ่อมมันหายาก อันนี้จักรยานน้ำสีเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้จักรยานละ เรียบร้อย สมศรีก็จะปั่นกลับบ้านนะคะ คุณสามีก็เข็นออก คนมันหนัก คนหนักวันเสาร์ไอ้ วันติดเขาหยุดนะ อืม เดี๋ยวสมศรีก็จะปั่นกลับบ้านเจ้า
Nothing now, okay. Where you go? I want to go home. <laughs>
Yeah.
What about that? He what he say?
He said sometimes get dirty under.
เออ Have to clean.
Yeah, under when you where you put it. Yeah.
Yes.
And then um,
We just clean.
yeah, yeah, but now now work. I think they do.
นี่สมศรีก็ปั่นมาถึงบ้านละ อันนี้คือพอเนาะ จักรยานสมศรีก็มีแบตเตอรี่เห็นปะนี่แบตเตอรี่เจ้า ไฟฟ้านั่นแหละ กันนี่ก็ หิมแสนเหมือนกันอะแปดเก้าหมื่นเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจ้า กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ